สวัสดีครับ
ครับผมโอ้เจอตัวจริงแล้วครับเนี่ย
อันนี้เมย์พูดนะครับ
ครับผมจำได้เลยครับไม่ต้องเจอตัวจริงครับผมเห็นแค่เสียงผมจำได้เลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลย
โอ้โหนี่จำกันเลยครับเนี่ย
อืมอ่ะชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ครับอะไรนะครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสุวัชชัยวงศาก้อครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
พี่ชัยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่ชัย
ผมอายุ53ครับ
53อยู่ที่จังหวัดอะไรนี่ตอนนี้
ลพบุรีครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่
อำเภอ พัฒนานิคมครับ
ทำอาชีพอะไร
อะไรนะครับ ผมอาชีพตัดผมครับ
พี่ชัยจะตามหาใคร
ผมตามหาแม่ครับแม่ผมหาย
เดี๋ยวนะตามหาแม่
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเราพลัดพรากกับแม่
แม่เขาหนีกับพ่อครับก็เลยไม่ได้เจอกัน
ตั้งแต่พี่ชัยอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นได้ ขวบครึ่งครับ
ขวบครึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ครับ ขวบครึ่งที่กรุงเทพพ่ออยู่ที่กรุงเทพครับแต่ก่อน
ตอนนั้นพ่อกับแม่อาศัยกันอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็มีพี่ชัยถูกไหม
ครับ ใช่ครับผม
โอเคแล้วตอนพี่ชัยได้ขวบครึ่งพ่อกับแม่แยกทางกัน
ครับแยกไปแล้วก็ผมก็จะมาเจออีกทีพ่อให้ไปเห็นอีกทีก็ตอนอายุ16
เดี๋ยวนะเอาเหตุการณ์ตอนหนึ่งขวบครึ่งนั้นก่อนก็คือแยกพ่อแม่เนี่ยเราไม่รู้หรอกผู้ใหญ่เขามีปัญหาอะไรกันถูกไหมแล้ว
ให้เห็นแม่ โอเค
แล้วเราก็แยกทางกับเขา
ครับ
แล้วเราก็เติบโตมากับฝั่งพ่อถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกครับ
โอเคแล้วใช้ชีวิตมาเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่เด็กจนถึงเริ่มโต
ขวบครึ่ง ก็อยู่กับปู่กับย่าครับ
ครับ
ก็อยู่อย่าง อยู่กับปู่กับย่าก็ธรรมดาครับอยู่ไร่อยู่ ธรรมดาคนเด็กในไร่นะครับ
ครับ
ครับพ่อก็ตัดผมอยู่ในกรุงเทพครับ
อืมเปิดร้านตัดผมนี่เดินเดินสายอาชีพตัดผมเหมือนคุณพ่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับพ่อบอกให้
อืม โอเคแล้วก็พี่ชัยรู้ตอนไหนครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่พ่อกับแม่แยกทางกัน
ก็ผมมารู้ตอนที่เริ่มโตเนี่ยครับเขาก็เล่าให้ฟังย่าปู่ย่าก็เล่าให้ฟังครับ
เขาเล่าว่าไงอ่ะ
เขาก็เล่าพ่อแม่แยกทางแม่เขาหนีไปครับ
อืมแล้วก่อนที่เราก่อนที่ปู่กับย่าจะเล่าให้ฟังเนี่ยเราได้สงสัยเองไหมว่าแบบเอ้ยเราได้สงสัยไหมว่าเอ้ยแม่เราหายไปไหนทำไมเราถึงไม่มีแม่อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนี้ไหม
เขาบอก ผมก็ถามเขาผมก็ถามพ่ออยู่ครับ
หรอตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
เขาก็บอก หมายถึง
ตอนลุงพี่ชัยอะอายุประมาณเท่าไหร่ถึงได้เริ่มถามพ่อเกี่ยวกับแม่ครับ
อ๋อผมถามก็ตอนประมาณช่วงเริ่ม เรียนรู้มาก็น่าจะอยู่ประมาณนู้นแหละครับช่วงเรียนมครับ
อ๋อ
ประมาณม.2 ม.1ครับ
อ่าเริ่มเราทำไมเราถึงเริ่มถามเพราะเราเห็นเหตุการณ์อะไรเหรอทำไมเราถึงไปเริ่มถามถึงแม่กับพ่อ
ก็อยากรู้ครับตอนแรกผมไม่ได้ถาม
เออเออเออแล้ววันนั้นที่ไปถามมาทำไมมันคิดอะไรอยู่ทำไมถึงไปถามอ่ะ
ก็อยากรู้ครับว่าเขาไปอยู่ยังไงเขาทำไมเขาถึงเลิกกันอยากเริ่มต้นมาแบบไหน
อืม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 แล้วไปถามแล้วเป็นไงมั่ง
เขาก็เล่าให้ฟังบ้าง
เออพ่อเล่าว่าไงอ่ะ
แยกกันไปแล้วแยกกันไปแล้วทีนี้ก็ แม่เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ไปอยู่ทางภาคใต้เขาก็ว่าให้ฟังเล่าให้ฟังแค่ตรงแล้วก็ตัวผมก็
อืม
เรียนต่อไปอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างเงี้ยื
อ ม
ชีวิตเป็นอย่างนี้แหละแต่ละวันเลยนะครับ
ครับแล้วพอเราได้คำตอบว่าโอเคแม่แยกทางกันกับพ่อเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้เจอแม่อีกเลยแล้วมันเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นอีกครับหลังจากโอเคได้คำตอบจากพ่อแล้ว
แล้วจากพ่อก็ พ่อให้ไปเห็นผมก็ไปเห็นแม่ได้เห็นได้อยู่กับแกได้สักพักหนึ่ง
อุ๊ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าอายุเท่าไหร่ทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์ไปเจอแม่
สักประมาณสัก ไปเจอแม่พ่อให้ไปหาครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
พ่อพาให้ ตอนนั้นอายุ16
อายุ16วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงได้ไปเจอแม่
พ่อให้ไปเห็นสักครั้งครับเพราะเราเริ่มเป็นหนุ่มแล้วครับเขาอยากให้รู้ ว่าให้เห็นแม่แล้วแต่ว่าจะให้คบไปหาหรือว่ายังไงอะไรก็เขาก็บอก แต่เราเป็นเด็กๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรแค่ไปหาอยู่ได้สักประมาณสัก ไม่กี่วันผมก็ต้องกลับมา หาพ่อเหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่ชัยวันนั้นน่ะตอนอายุ16น่ะพ่อมาพูดอะไรกับพี่ชัยอยู่ดีๆมาบอกเลยเหรอว่าเอ้ยเดี๋ยวจะพาไปให้เจอแม่นะอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับเขาก็อยากให้ไปเห็นครับ
หรอแล้วตอนนั้นพี่ชัยรู้สึกยังไงพอแม่บอกเอ้ยพอพ่อบอกว่าจะให้ไปเจอแม่อย่างเงี้ย
โอ้เราก็ดีใจอยู่ครับแต่ว่ามันก็ คับแค้นใจตัวเองนะว่าทำไมก็ถึงเลิกกันยังไงครับไม่เข้าใจก็เลยต้องไปเจอที่ตัวแม่ครับเนี่ย
อืมอืมอืม อ่าโอเคแล้วเหตุการณ์วันนั้นก็มาถึงวันที่แบบโอ้โหตั้ง16ปี15ปีไม่เคยได้เห็นพ่อเลยพอวันนั้นเอ้ยไม่ได้เห็นแม่เลยแล้วพอวันนั้นที่ได้ไปเจอแม่ครั้งแรกตอนนั้นมันเป็นยังไงเล่าให้ละเอียดหน่อยสิว่าวันนั้นพอได้เจอแม่แล้วความรู้สึกเป็นยังไงหรือเหตุการณ์หรือทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
ผมก็ไปหาแม่แล้วทีนี้ แม่เขาก็บอกว่าไม่ได้ก็แยกกันไปเขาก็ไปมีชีวิตครอบครัวอยู่ทางภาคใต้ครับ
อืม
ตัวพ่อก็ เป็นช่างตัดผมอยู่ที่สุทธิสารนะครับ
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นตัวผมก็ไปหาแกไปไปไปมามาครับเพราะตอนนั้นผมไม่ได้เรียนหนังสือแล้วผมเรียนแค่ม.3ผมก็เลิกเรียนแล้ว
แล้วความรู้สึกที่ได้เห็นแม่ครั้งแรกในรอบ15ปีตอนนั้นมันรู้สึกยังไงอะ
ก็รู้สึก ก็รู้สึกสงสารเขาครับเพราะว่าแก ยังไงอะดูการจากที่การเปลี่ยนแปลงของเขาแล้ว ที่บ้านดูเป็นการมันบ้านก็มีแต่บ้านจริงๆครับไม่มีอะไรเลยครับ
อืมแล้วไปหาที่ไหนตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นผมไปหาที่คลองเตยครับ
อ๋อคลองเตย
บ้านแม่ก็อยู่ ครับ
อืมพอไปเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารเพราะว่าเขาอยู่แบบบ้านโล่งๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
บ้านมีของโล่งๆไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยเหมือนกับเขายังไงอะก็คนทำมากินไปวันๆเนาะผมก็ไม่
อ่าอ่าอ่า แล้วพี่ชัยได้อยู่กับแม่กี่วัน
ผมก็อยู่ได้อยู่ประมาณ
ครั้งแรกนั้นอ่ะ
อ๋อจากนั้นก็อยู่ได้สักประมาณ เดือนหนึ่งอ่ะผมจะได้มาประมาณบางทีอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์สองอาทิตย์ผมจะมาหาเขาที่ครับเพราะว่า บ้านอยู่ ห้วยขวางแล้วก็จะขึ้นรถรถตู้ไอ้รถไอ้เนี่ยมารถเมล์ไปหาเขาที่คลองเตยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เหรองั้นแสดงว่าเราก็ได้แวะเวียนไปเจอกับแม่อยู่บ่อย
ครับ ช่วงนั้นก็อยู่ภายใน1 เดือนนะครับได้เห็นอยู่ประมาณนั้นแหละเพราะตอนนั้นช่วงนั้นนะผมอยู่ในช่วงที่ว่าพ่อกำลังจะ ให้ไปเรียนตัดผมด้วยครับ
ๆอ๋อก็คือมีเวลาแค่1 เดือนแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งที่จะวนเวียนมาหาแม่ที่คลองเตย
ใช่ครับ
แล้วเวลาไปเนี่ยคุยอะไรกันบ้างอ่ะกิจวัตรที่ทำกับแม่คือทำอะไรกันอ่ะคุยอะไรกัน
ก็คุยกันตามปกติแต่นี่ว่าเขาอยู่แล้วก็อยู่มีแต่บ้านมันไม่มีรายได้เนาะเขาก็ผมก็ต้องไปช่วยเขา
แล้วแม่เขาทำอาชีพอะไรล่ะตอนนั้น
เข้า แม่เขาก็ไม่ออกรับจ้างแล้วตอนหลังเขาก็อยู่ทางภาคใต้นะครับผมก็ไปไปมามาผมก็ไม่รู้เรื่องของเขา
อืม
รู้แต่ว่าเขาไปอยู่ทางภาคใต้อะ
อ่าฮะแล้วแล้ว
ครับ ทางภาคใต้แล้วเขากลับมาหาเขามาหาพี่น้องเขาอยู่ที่คลองเตยครับ
อ๋อเราก็เลยได้แวะเวียนไปเจอ
แม่เขาไปได้ก็ ไปครับแม่ก็ไม่มีครอบครัวเขาทางโน้นนะครับ
โอ้ อืมอืมอืม แล้วเราความรู้สึกคิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ยพอได้ไปเจออะเราได้ทำอะไรกับแม่บ้างอะพี่ชัยทำอะไรกับแม่บ้างอะ
ก็ได้กอดได้ไปเหมือนทุกๆคนนะครับแล้วก็
อืม
ไปออกรับจ้างไปแบกของอยู่ในท่าเรือนะครับเงินให้เขาไป
หรอ โอ้
ตอนหลังมาพ่อเขาก็เลยบอกให้ไป เรียนตัดผมผมก็ไปเรียนตัดผม พอผมไปเรียนตัดผมก็
อืม
ช่วงที่เวลาที่จะไปหาเขาตอนหลังๆมา บ้านเนี่ยคือมันมีแต่บ้านเนาะมันไม่มีรายได้อะไร
ครับ
เขาก็เลยขายบ้าน
อ๋อ
ขายตึกไปขายอะไรขายคอนโดครับ
แล้วพอเขาขายแล้วพี่ไปอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ไม่เจอแม่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ครับเพราะนั้นผมก็จะไม่ได้เจอเลยเพราะว่าผมไปเรียนตัดผมแล้วทีนี้แกก็แยกตัวเองออกไปแบบแล้วไปหา แกก็แยกตัวเองออกไปอยู่กับพี่สาวเขาที่ ของเตยที่มหาชัยครับ
อ่าก็คือเท่ากับเราก็ไม่ได้เจอแม่อีกเลยเราได้กลับไปที่คลองเตยนั้นแต่ไม่ได้เจอแม่ถูกไหม
ไม่เจอใช่ครับไม่เจอไม่เจอ
แล้วเราไปถาม ฮะ
ไม่เจอ
แล้วเราไปถามจากใครว่าแม่ย้ายไปอยู่ฝั่งมหาชัยอะไรเงี้ยใครบอก
พ่อครับบอก
งั้นแสดงพ่อรับรู้เรื่องแม่ทุกอย่างเลยสิ
พ่อเขาเคย ตอนนั้นพี่ของแม่เขายังมีชีวิตอยู่เขาก็จะมาหาพ่อบ่อย แล้วแก
อือฮึ
เป็นคนไม่ชอบทำงาน แล้วแก
อืม
จะมาขอตังค์พ่อบ่อย
อืม
ครับพ่อก็จะรู้เรื่องของแม่
อ๋อก็จะมาอัปเดตให้ฟัง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แล้วหลังจากวันนั้นที่พอเราไปรับจ้างเรียนตัดผมปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอแม่อีกเลยจนถึงบัดนี้เหรอ
ก็มาเจออยู่ช่วง ประมาณสักกี่เนี่ยถ้าย้อนไปก็7-8 ปีที่แล้วก็มาเจอกับน้องนะครับมาตามหาผม
เออแล้วเราไปขาดการติดต่อกันได้ยังไงอ่ะ
หมายถึงใคร
พี่กับแม่อะก็ได้ก็เมื่อ7-8 ปีที่แล้วยังได้เจอ
อ๋อมันก็ต้องเขาย้ายพอเขาย้ายไปแล้วทีนี้ย้ายไปเขาก็ไปอยู่ที่คลองเตยทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนของคลองเตยครับ แล้วตัวผม
อ๋อ
ก็ไปผ่าสมอง ผมเป็นเนื้องอกสมองผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องของเขา
โอเค
ครับ
เอาเป็นว่าหลังจากแยกย้ายกับแม่ตอนนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยแต่ก็มีได้ติดต่อมาตอนที่
ช่วงนั้นแหละครับช่วงที่อายุ16-17นั่นแหละครับ
ตอน16 17น่ะได้เจอแล้วหลังจาก16อ่ะได้เจออีกไหม
แล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งแม่ไม่เจอแล้วก็มาเจอน้องของแม่คือน้องของแม่นี่
น้องแม่
แกโตแล้วไงเขาโตมา30แล้วเขามาตามหาผม
แล้วเขามาบอกว่าไงตอนมาตามหา
อ๋อเขาตามหาพี่เขาตามหาพี่ผมก็มาเจอเขาเขามาหาผมที่นี่แหละครับลพบุรีเนี่ยแหละครับ
น้องแม่คือเป็นน้องพี่หรือเป็นน้องแม่
เขาอยาก น้องแต่คนละพ่อครับ
อ่า
แม่ไปมีครอบครัวใหม่
โอเคน้องลูกแม่แหละ
ครับ
อ่าแล้ว
ไปมีครอบครัว
เขามาแล้วทำไมตอนนั้นเขามาหาพี่ที่ลพบุรีแล้วพี่ไม่ไปกับเขาหรือไปถามว่าแม่อยู่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อบ้านผมอยู่นี่แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังนะครับ เขามาเล่าให้ผมฟังว่าแม่มาหามาแม่เขาหนีไปแล้วแม่เขาหนีไปหนีเขาด้วยเหมือนกันก็ไม่ใช่หนีผมคนเดียว
อืม อืม
เพราะว่าน้องก็ไปอยู่กับ อาม่าแกก็ตายไปแล้วอะ
อืมก็
แล้วน้อง ก็เป็นคนแต่ไม่มีคนดูแลเขาอะเขาก็ใช้ชีวิตไปวันๆของเขาอะ
งั้นแสดงว่า
เขาต่างคน
งั้นแสดงว่าเอาเป็นว่าจุดเนี้ยพี่ชัยอ่ะไม่ได้พลัดพรากหรอกคือมีโอกาสได้ติดต่อได้เจอแล้วแหละแต่เพียงแค่ไม่ได้ไปตามหาต่อ
ไม่เลยครับไม่เห็นแม่นะไม่เห็นเลยแล้วน้องก็ไม่เห็นด้วยเห็นแต่น้องมาหาโทรมาหาคือติดต่อกับน้องเนี่ยเพิ่งจะมาติดต่อรู้จักกันเมื่อ
อืม อืม อืมอืมอืม
สัก5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โทรบ้างไม่ได้โทรบ้าง
อืมอืม
ต่างคนต่างทำมาหากินไปเนี่ย
งั้นถามแบบนี้ว่าแล้วตอนเนี้ยที่ยังอยากตามหาแม่อยู่เนี่ยเพราะอะไรครับ
ก็อยากเจอแม่ครับเราก็มันไม่ใช่เราคนเดียวครับเพราะน้องของแม่เขาก็ หายไปเหมือนกันครับเขาเป็นพี่น้องกันครับ แล้วต่างคนต่างไม่มีที่ไปครับมันก็เหมือนสงสารเราก็สงสารน้อง
อืม
แต่น้องผมก็ว่าตายไปแล้วครับตายไปเมื่อ
อืม
4-5 เดือนที่ผ่านมานี้แล้วก็ฆ่าตัวตายไปแล้วก็เหลือผมกับ น้องของ ของน้องสาวแม่เขาก็อยากจะเห็นแม่เขาเหมือนกันครับผมก็สงสารเขาผมก็อยากให้เขาเห็นแม่เหมือนกันคือมันก็เหมือนกับเขากับเรามันคล้ายๆกันครับ ครับถ้าเราไม่ติดต่อก็คือตัวเขาก็ไม่มีโอกาสได้เจอแม่เขาเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืมอ่ะข้อมูลแม่มีอะไรบ้างแม่ชื่อเล่นชื่ออะไร
อย่าง แม่ใคร
แม่พี่อ่ะ
ชื่อเล่น ชื่อโหนกครับ ถ้าชื่อจริงก็ชื่อเง็กเกียงแต้ชินครับ
พี่ชัยมีใบเกิดไหม
ใบเกิดผมมีครับ
เออแล้วในใบเกิดมีชื่อแม่ไหม
ใบเกิด ใบเกิดแม่แต่มันแม่ก็ตอนนั้นในวัยก็อายุ14
เข้าใจเข้าใจมีชื่อนามสกุลแม่ไหมในใบเกิด
แล้วก็ นามสกุลแม่ นามสกุลแม่มีครับ
โอเค ผมไม่รับปากนะว่าเคสของพี่จะผ่านการพิจารณาไหมนะผมขอคุยกันก่อน
ครับ ครับครับ
นะแล้วเดี๋ยวยังไงผมติดต่อไปอีกที
ครับครับ
อ่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้